ที่ดินน่าลงทุนถูกสุดในย่านนี้ เป็นพื้นที่สีม่วง ใกล้สถานที่สำคัญนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็จะมี เอส ซี จี Paper บริษัท Phoenix Pulp and Paper นะครับ ที่มีพนักงานและผู้รับเหมามากมายนะครับ Panasonic นะครับ เป็นบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โรงไฟฟ้าน้ำพองนะฮะ ปตทสผที่เป็นโครงการสินภูฮ่อมนะครับ มีพรีเมียร์แท้งนะครับ เป็นคลังเก็บน้ำมันใหญ่ของภาคอีสานนะครับ ใครสนใจที่จะซื้อไปเก็งกำไรหรือสามารถทำเป็นที่ดินแบ่งขาย ตรงนี้เป็นเส้นที่จะเข้าไปตำบลกุดน้ำใสนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับที่ตัดผ่านไปทางนี้นะครับ เป็นเส้นขอนแก่นหนองบัวลำพูนะครับ เป็นถนนเส้นหลักที่จะไปหนองบัวลำพูอีกหนึ่งเส้นนะครับ สวยงามครับ ถูกสุดในย่านนี้จริงๆ พื้นที่สีม่วงสนใจก็เข้าดูสถานที่จริงได้ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ หรืออยากให้พาชมก็สามารถทักมาได้เลย